Hả? Kìa cô kì chọn lô đặc nha. Kì chọn lô đặc nha. Cái con
พอดีให้บริการไปกัน
một bên lá
ดูแลชวน4-5 นาทีเนี่ย
chí đó lại cái này.
ไปโอ้เซฟสวย เยี่ยม เยี่ยมน้อง ไปก่อนไปก่อนไป
ไปไปไป
ครับประตูขึ้นมาหลังครับมาแล้วครับ2-1โอ้โห โอ้ย ลื่นโชว์ซะงั้นครับแม่ลงไปลื่นนะครับ
ไม่เป็นไรเอาใหม่นิด ต้องมันถนัดซ้ายว่ะ
เอาให้ลงไปโชว์ฟอร์มครับแม่ลงไปลื่นเฉยเลยครับ
สวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียวปั๊ม ไม่
เปิดมาครับโอ้ยเอาละครับเกี่ยวมา บอล ได้ ครับเดาะไปก่อน มองมาดึงจังหวะใช้ความใหญ่เป็นประโยชน์ครับความหล่อไว้ก่อนนี่
ไม่เป็นไร โอเค
นะครับวิ่งไล่ครับตุ๊ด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  เอาละครับจิ้มโอ้ย
เอาไม้ได้ พี่เป็นไรไม่รู้ทำไมเตะ ใช่เจ็บขา พี่ก็ไม่คิดว่าเจ็บขาไม่จะทำให้เตะไม่ตรงขนาดนั้น ลูกแหงไม่น่าพลาดใช่ พี่เห็นแล้ว ยังไงก็ต้องได้อะ เอาไม้ได้เอาไม้ได้ ไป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  กล้องดีแข่งไว้แข่งไว้ไม่ แล้ว
ได้
มัน เสาที่จะได้แน่ เยี่ยม
โอ้โห ลูกนี้ครับ สกัดไม่ได้ครับแหม โอ้โหลูกนี้จะยิงเข้าเลยครับ สถิติจังหวะแบบนี้ครับแหมมียิงเข้าอยู่2คนนะครับ ผมแล้วก็ผมครับ เปิดดูกล้องได้นะครับทำมาแล้วนะครับใครอยากได้สวยยิงจากมุมแล้วเข้านะครับเป็นยังไงนะครับ ไม่เห็นก็เข้าเฟซไปหาคลิปย้อนหลังได้นะครับ โดนสัญญาณนะครับกรรมการนับแล้วนะครับเปิดไปแล้วเฮ้ยโอ้ยกระโดดหลบบอลหลอกได้สวยมานะครับเข้าซ้ายนะครับขวาทำไงโอ้โห ขวายังได้อยู่ครับ
กลาง
ซ้ายไม่ทำงานขวาคิดหนักนิดนึงครับ งานก็ตัวนี้ครับป๊าบโอ้ย
เฮ้ยเดินปิดหน่อย
ไอ้เหี้ยมึงยิงเหรอยิงครูทำไมวะ
นี่กูว่าดีอะ
โอ้ยไปดีครับ
ดีหรือเปล่าดีหรือเปล่ายังไง
เข้าซ้ายแล้วครับเข้าซ้ายแล้วซ้ายแล้วครับโอ้โหบัตรได้อีกซ้ำโอ้โห
เยี่ย ม เยี่ยมน้อง
ประตูสุดยอดเลยครับ
เยี่ยม
แหม
นั่นหน้าเป็นกูด้วย
ประตูบอกจัดมาครับจัดมาครับยิงยังไงจัดมา เปิดมานี้โอ้ยต้องเตรียมเราสกัดไว้ได้ครับตรงนี้ยิงอีกทีครับไอ้มึงจัดให้กูอีกแล้ว
เยี่ยม มัน
แหมมันจะฉลับอะไรเบอร์15 บ่อยจังวะ
โอเคเอาอยู่
ครับเราเตรียมไปนะครับนี่ครับผู้เล่น
เอาให้อยู่ เจมแข็งหน่อยนิดเดียว
ที่เล่นดีครับแต่
เข้าซ้าย
มันสมองนี้ ขาดไปหน่อยครับ โอ้
เยี่ย
ยคว้าไม่ได้ครับแหมประตูมาครับเอาให้กูอีกแล้วไอ้เหี้ยคุณเพิ่งโดนแซวไปครับไปแล้วครับ speed ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วดีดไม่เพื่อนโอ้โห
ม ไป เขาตามนะเขาตามนะไป
ดีดไม่ถึงครับ
ง่ายๆกว้างๆกับน้องแทง
แหมปั๊บปั๊บเปิดไปแล้วกูไม่จ่ายมึงแล้ว
อันนี้เล่นไหนหลังเหรอ
เบอร์15บอกกูสกัดจนเหนื่อยครับเอ้ยโอ้ยมึงหลบทำไมเนี่ย แหมไม่หลบนี่เหมือนจะเข้าไหม เหมือนจะเข้านะ ตรงนี้ลงสกัดไปจับบอลปล่อยออกเอาลูกทุ่มนะครับ เอาดีครับพยักหน้าแล้วมึงมา ปุ๊บ ดีไปเพื่อนเซตมาโอ้ยเกือบโดนตากล้องคนสวย โอ้ยรถน้ำนะครับเอานะครับปั๊บยิงครับโอ้โห มองประตูหลายประตูผิดไปหน่อยครับ ครับ นี่เลี้ยงมาบอลคุกคิกกันอยู่ พยายามดึงจังหวะ สไลด์เก็บบอลไปบอกการบอก ให้ตอนหนึ่งได้ทุ่มนะครับไม่ใช่ให้คุณนรินทร์ได้ทุ่ม มาแล้วครับมาแล้วครับ ดึงจังหวะมาไปเพื่อนโอ้ยอยาวไปหน่อยดึงโอ้โหลูกนี้ไป บางเหลี่ยมเคลียร์ไว้ก่อนครับ โอ้โห1-2 2-1นะครับแม่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโอ้ยิงไปแล้วครับตรงนี้แล้วครับดึงบอลได้มองไปเลยปั๊บไปแล้วครับเพื่อนกองหน้ามึงอยู่ไหนโอ้โห
กล้องไปกล้องไปกล้องไป กล้อง
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน โอ้ยมีมึงคนเดียวที่คบกู กูหาเพื่อนไม่เจอเลย มีมึงคนเดียวที่คบกู โอ้โห ลูกนี้ไม่เข้าเป้าครับพอเป้ายิงไม่เข้าเป้าครับ
น่าเลยน่าเลยบ่ มันบ่เคลื่อนไงข้างหน้าบ่เคลื่อน ไปไป
โอ้ยไม่ยิงยังไม่เข้าเลยสักทีครับติดต้องติดนั่นติดนี่ครับโอ้โหยิงก็ออกครับแม่ เอาใจช่วยตอนหนึ่งนะครับแม่ ยังไงก็ไม่ใช่ครับแม่ต้องอาศัยลูกตีเสมอให้ได้สักก่อนครับสักหนึ่งลูกครับ
ไม่ ได้
มาแล้วครับปาดเข้ามาโอ้โห ปาดให้ใครวะ ไปแล้วครับมาแล้วมึงเอ้ยไอ้เหี้ยกูเลี้ยงไปทำไมเจอหน้าประตูตัวเองวะ กูนึกว่าเลี้ยงมาถึงหน้าประตูฝั่งนู้นแล้ว เงยหน้ามาอีกทีหน้าประตูตัวเองเอาแล้วครับหลุดมาแล้วลูกนี้ โอ้ตายเพื่อนยังไม่ได้ครับลูกนี้บอลคุกคิกกันอยู่โอ้คุณนรินทร์เติมมาแล้วครับลูกนี้มาเองครับลูกนี้ซัดครับโอ้ยไม่เข้าครับไอ้นี่ยังไง โอ้ เฮ้ยไม่ดับเว้ยเอาเลยเหลือตัวสุดท้ายแล้วเอ้ยมึงเอาไปเอาไปมาครับหมอมาอีกทีครับมาแล้วไปมาหักเข้ามาด้านซ้ายแหม เซตมาริมเซตไปแล้วครับดึงจังหวะเอาคุกคิกโอ้ยเสียของหมดอุตส่าห์ทำมาตั้งนานไอ้เจมเอ้ย ฉายาเขาครับเล่นดีนะครับแสงม่วงครับโอ้โหบอลเข้าไปไม่เข้าครับแหม่
เล่นหน้าสองเลยพี่เล่นอย่างนี้แหละ ต้องมาฮับกลางให้หน่อยเนี่ย
แม่จังหวะเข้าทำของ
บนเลยเมฆบนเลยน้องบนเลย
กองหนึ่งนะครับแม่
บนเลย
ดุดันมากครับ
สวย
แต่ดันเกรงใจเขาหน่อยครับเลยไม่เข้า
บอลเลยก็ปล่อยเซนเตอร์ไป
กลางเลย
ต้นไปต้น กล้องเข้าไปในกลางเอาเพื่อน พี่ไม่ต้องดันพี่
ไปใหญ่ไว้ใหญ่ไว้
ได้พี่ ไว้
ยังไม่เข้าอีกครับมาแล้วครับมาแล้วอุณลินรับมาตั้งนานอ้าวยังได้อยู่ครับไปดีไปดีไปดีดึงมาเอ้ยบอลอยู่ไหนโอ้โห เลี้ยงจนบอลหายนะครับมาครับคุณลินครับตรงนี้อาศัยจังหวะนี้ครับโอ้โหมีพื้นที่ยิงแล้วครับแหมไม่เข้าครับโอ้โหเสียงคานเสาฝั่งนู้นได้ยินมาถึงทางฝั่งนี้เลยครับมาแล้วตรงนี้เช็ดมาแล้วโอ้ยเข้าครับลูกนี้บอลกระดอกมาครับกระดอกกระแดงกระแดงมาอยู่กลางอากาศนะครับคุณนรินทร์มงไปก่อนครับสวนกลับมาลูกนี้เสร็จมาเอ้าดักได้ครับสุดยอดครับจะครับไปเองหรือเปล่าโอ้โหพี่แกจะไปเองครับ แหม นิ่งกว่านี้หน่อยครับตองหนึ่งนี้ สุดยอดยิงแบบคอนเทนต์จริง ไม่เสาก็คานไม่ติดบล็อกก็เตะออกครับแม่ โค้ชบอกครับบุกไปเลยครับเล่นหลังหนึ่งเลย โอ้โหสเต็ปนี้พลิกมาปาดมาตรงนี้ปั๊บติดครับโอ้ย ไหลมาเพื่อนมึงยิงไปติดอีกครับแม่ไม่เข้าครับโอ้โหสุดยอด สุดยอดเจ้าคอนเทนต์นะครับแม่เจ้าออฟเราครับ เดลินได้บุกมาบ้างครับรับมาเยอะแล้วครับ
ตาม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  ช่วยพี่ได้นะพี่ โอเคเดินมาเลยพี่เดินมาเลยน้อง
แล้วทุบมาครับจับบอลด้วยเท้าซ้ายครับนี่ครับ แล้วก็จ่ายด้วยเท้าซ้ายอีกครั้งนึงครับนี่ครับโอ้ย พลิกกลับมาแล้วครับยิงกันตรงนี้เอาจะไอ้ชวบโอ้ยตกใจครับตกใจครับบอลมาได้ไงวะ
ซ้ายว่างพี่ซ้ายว่าง ได้ ขวาสุดพี่ขวาสุด เอาไหมพี่เอาไหมเอาไหม
ไปแล้วครับไปแล้วโดนจิ้มครับเข้ามาแล้วครับลูกนี้มีลุ้นลุ้นลุ้น มีใครสอดเข้ากลางเลยครับโอ้โห ไปข้างหมดครับโอ้โหบอล yellow ครับ เอาออฟครับถูกชกไป นะครับเป็นภาษาบอกได้ gift voucher ไปครับแม่ กรรมการแจก gift voucher ไปครับแม่เอามาใช้ได้ที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ ครับลูกฟรีคิกลูกนี้ มาลูกนั้นเลยไอ้ป้าบโอ้โห โอ้โห บอลตกพื้นยังเนี่ยโอ้ยออกตกแล้วเนี่ย ตรงนี้บอกให้เพื่อนเอาครับจะซัดเลยไหมแต่เอาบอลทันไหมทันอยู่ครับลูกนี้ครับเฮ้ย บอลยังไม่ออกเยอะครับลูกนี้ดีดมาได้ไหมได้ไหมได้อยู่ครับเปลี่ยนฝั่งมาแค่นั้นครับหักเข้ามาจะลอดขาแล้วโอ้โหจะออฟเราครับยากยากครับน้องยากครับน้อง ปั๊บ ดีดมาแล้วครับลูกนี้บอลมาแล้วโป้ยยิงอัดกูทำไมเนี่ย โอ้โห คู่นี้สูสีครับปั๊บโดนจิ้มมาแล้วครับลูกนี้โอ้โหผมจะอาจ้า โอ้ยออฟเรามาเข่าอ่อนตอนนี้กับสังงันครับแม่ โอ้โหไม่มีใครเปลี่ยนพี่แกเลยครับปล่อยให้แกนั่งสังขารแกเล่นได้
เรียบร้อย เข้าไปเข้าไป บุกหนึ่งบุกหนึ่ง
ตอนที่เรียนเบาๆทะเลาะแล้วก็เลิกกัน ตอนนี้คิดถึงคงจะไม่ทัน วันและเวลาที่ได้ใกล้กัน คิดถึงมากกว่าที่เดิมจำ
นี่ แพ้กูเอาคอนเทนต์แทนแล้วกันเว้ย เฮ้ย ขออีกหนึ่งคอนเทนต์นี่ แล้วก็หมดเวลาแล้วครับแม่จบไปนะครับทั้งสองทีมแล้วสุดยอดครับระหว่าง ทีมนะครับหัวดีเป็นเอาชนะตองหนึ่งไป3-1นะครับ